ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกศูนย์การเรียนรู้ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมประจำปีงบประมาณ 2567 ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลคอนสวรรค์อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครมีข้อมูลต่างๆ ดังนี้ ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปศูนย์การเรียนรู้ตำบลคอนสวรรค์ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านคอนสวรรค์ตำบลคอนสวรรค์อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร และมีนางสาวสุชาดาปลุกใจเป็นครูประจำตำบล ตอนที่ 2 มีข้อมูลการประเมิน 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ดังนี้ ด้านวิชาการมีจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมีจำนวนนักศึกษาทั้งหมด 51 คนมีการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอนและมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลคอนสวรรค์ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาโครงการเสริมสร้างสุขภาพอนามัยโครงการปลูกจิตสำนึกและสร้างค่านิยมในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลผู้เรียนที่คาดว่าจะจบภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ NNET คิดเป็นร้อยละ 80% มีการรายงานการประเมินคุณธรรม จริยธรรมบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช และมีการวิจัยชั้นเรียนหรือวิจัยอย่างง่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 คิดเป็นร้อยละ 80% ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 คิดเป็นร้อยละ 82.30% กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตร 1 อำเภอ 1 อาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง เช่นการทำไข่เค็มจากดินจอมปลวกการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกการทำขนมเค้กกล้วยน้ำว้า การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรพัฒนาอาชีพแบบชั้นเรียนจำนวน 31 ชั่วโมงขึ้นไปเช่นโครงการช่างปูนหลักสูตร 40 ชั่วโมงศูนย์การเรียนรู้ตำบลคอนสวรรค์นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการปลูกจิตสำนึกและสร้างค่านิยมต่อต้านคอร์รัปชัน โครงการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามความสนใจและความพร้อมของผู้รับบริการในรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามความสนใจและความพร้อมของผู้รับบริการ ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนนางสาวสุชาดาปลุกใจครูกศน.ตำบลคอนสวรรค์เข้าร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาร่วมทำโรงทานให้กับผู้มาบริจาคโลหิตร่วมพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติร่วมจัดสถานที่ในการประกวดโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศูนย์การเรียนรู้ตำบลเอื้อต่อการเรียนรู้มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคงมีความเป็นสัดส่วนปลอดภัยมีการจัดสภาพโดยยึดหลัก 5 สสะอาดตาปลอดภัยมีชีวิตชีวาและมีความสุขในการเข้าใช้บริการด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพในการให้บริการมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่นมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะดนตรีพื้นบ้านด้านการจักสานและหัตถกรรมปราชญ์ด้านหมอพื้นบ้าน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริงมีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินคัดเลือกศูนย์การเรียนรู้ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาประเมินและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาสถานศึกษาต่อไป